มาดูครับสำหรับอันนี้เป็นของ FC จากบ่อวินนะครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ FC บอกว่าเป็นทองนะครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ เขามีความมั่นใจมากนะครับว่าเป็นทองครับเดี๋ยวเราจะลองดูไปพร้อมกันว่ามันใช่ทองหรือเปล่านะครับ อันนี้บอกว่าไปขายหลายร้านแล้วร้านทองไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำไมถึงไม่รับซื้อเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับว่ามันคืออะไรครับห่อมา อันนี้นะครับถ้าเป็นทองนะครับร้านทองไม่รับซื้อนะครับคุณไม่ต้องไปว่าเขาเลยครับทองแบบนี้ร้านทองทั่วไปไม่รับซื้ออยู่แล้วครับต้องเป็นร้านรับซื้อเศษอย่างเดียวครับดูจากน้ำหนักแล้วนะครับน้ำหนักแล้วครับอันนี้เป็นทองแน่นอนครับแล้วก็เป็นทองที่ 96.5 ครับที่สงสัยเอามาจากไหนครับที่สงสัยคือเอามาจากไหนครับบอกบ้างได้เปล่าครับเดี๋ยวผมจะไปหาครับ คุณเอามาจากไหนครับนี่ครับดูแล้วเป็นทองแน่นอนครับดูน้ำหนักครับถ้าเป็นทองคำแท้นะครับน้ำหนักที่หน่วงมือขนาดนี้จะต้องอยู่ประมาณสัก7กรัมนะครับหรือว่าอาจจะถึง50ตังค์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะน้ำหนักมันถ่วงมือมากครับเดี๋ยวเราไปเช็คน้ำหนักพร้อมกันครับว่าแท้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นทองคำแท้นะครับ 16,000 บาทได้แน่นอนครับ มาเช็คน้ำหนักครับว่าหนักเท่าไหร่ครับ หนัก 7.89 ฟันธงไปได้เลยครับน้ำหนักขนาดนี้ไม่ใช่ทองเหลืองแน่นอนครับเป็นทองแน่นอนครับแล้วก็ไปดูจากสีแล้วน่าจะเป็นทองคำที่สูงนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลอมให้ดูนะครับว่าสีจะเป็นยังไงอันนี้เราไม่ต้องแช่กรดไนตริกครับฟังเสียงหล่นแล้วก็เป็นทองแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปหลอมดูเลยครับว่าทองจะเป็นแบบไหนตามไปพร้อมกันเลยครับ มาดูครับทองก้อนนี้หลอมแล้วเป็นยังไงครับ มาดูไปพร้อมกันเลยครับ มีรอยตัดด้วยครับและที่สำคัญนะครับที่ผมสงสัยคือได้มาจากไหนครับถ้าเป็นขุดเจอหรืออะไรเจอบอกกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปหาครับเดี๋ยวจะหยุดงานไปหากับคุณเลยครับ เท่าที่ดูเป็นทองแน่นอนครับเท่าที่ดูเป็นทองแน่นอนเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเท่าไหร่ครับนี่ถ้าเปอร์เซ็นต์เกิน 96.5 หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 99% นะครับอันนี้เป็นทองจากธรรมชาติเลยนะครับ ต้องได้มาจากที่ไหนที่หนึ่งนะครับอันนี้ครับอันนี้ครับถ้าเปอร์เซ็นต์เกิน 96.5 นะครับไม่ใช่ทองทั่วไปแน่นอนครับต้องเป็นทองที่ขุดเจอแน่นอนครับดูจากการละลายแล้ว ดูจากการละลายแล้วเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์ดีด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะครับว่า จะเท่าไหร่แน่เรื่องเปอร์เซ็นต์หรือสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวปล่อยโชว์สักหน่อยครับตื่นเต้นครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวปล่อยโชว์หน่อยครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงครับ ว่าเปอร์เซ็นต์จะเท่าไหร่เราต้องไปเช็คนะครับเท่าที่ดูนี่ 96.5 น่ากลัวจะผ่านฉลุยครับ 96.5 น่ากลัวจะผ่านฉลุยนะครับแต่ทองก็ยังมีอะไรวิ่งอยู่เล็กน้อยนะครับยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับ จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องลองดูครับว่า หลอมแล้วสีทองจะออกไปทางไหนสีทองจะออกไปทางไหนแล้วเราค่อยมาลุ้นนะครับว่า เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขายให้ดูนะครับว่าทองก้อนนี้จะได้ราคาสักเท่าไหร่ครับที่ผมประเมินไว้นะครับตามน้ำหนักที่ชั่งนะครับน่าจะได้ประมาณสัก 16,000 ถึง 17,000 นะครับ 16,000 ถึง 17,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูทองเลยครับดูจากสีทองแล้วไม่น่าจะเกิน 96.5 ครับน่าจะเป็นทองทั่วไปไม่ใช่ที่เกิดจากแร่ธรรมชาติหรือว่าขุดเจอนะครับน่าจะเป็นทองมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ ถ้าไปเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับเกิน 96.5 นะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นทองธรรมชาติครับ แต่ดูจากสีแล้วไม่น่าเกินนี้ครับดูจากสีแล้วไม่น่าเกิน 95 ครับดูจากสีไม่น่าเกิน 95 หรืออาจจะต่ำกว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันครับ ดูไปพร้อมครับ แต่ที่น่าสงสัยแล้วครับสีทองอันนี้นะครับสีทองอันนี้ต่อยอดอีกหน่อยครับสีทองอันนี้ อาจจะเป็นทองธรรมชาติก็ได้นะครับเพราะว่าสีออกแดงนิดๆครับไม่ไปทางเหลืองครับจะออกไปทางแดงนิดๆนะครับออกไปทางแดงนิดๆอาจจะเป็นทองคำที่เปอร์เซ็นต์ 99.99 ด้วยนะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 99.9 จริงๆนะครับบ่อวินแตกแน่ครับบ่อวินแตกแน่ครับ
มาดูกันครับทอง FC จากบ่อวินครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้สูงจนน่ากลัวครับ 100% เต็มครับไม่อยากคิดเลยว่าทองก้อนนี้จะเป็นทองธรรมชาติหรือเปล่าครับผมไม่ได้ตกใจคนเดียวนะครับคนเช็คก็ตกใจนะครับทองแบบนี้ไม่น่าจะถึง 100% นะครับแต่ถ้าเป็นทองคำแท่ง 99.99% เราเจอกันบ่อยครับแต่อันนี้เป็นทองที่ไม่น่าถึง 100% ครับส่วนราคาที่ได้ก็อยู่ที่ 2,282 บาทครับคิดเป็นบาทจะได้ดีกว่าราคาทองคำแท่งวันที่ขายประมาณ700 บาทนะครับผมขายเมื่อวันอาทิตย์นะครับราคาทองวันนั้นอยู่ที่ 34,100 บาทกับ 34,400 บาทครับนั่นเท่ากับได้ดีกว่า700 บาทนะครับสำหรับทองคำที่เปอร์เซ็นต์ 100% หรือว่าจะคิดเป็นทองคำ 99.99% ก็ได้นะครับทองยิ่งเปอร์เซ็นต์ดีก็ต้องได้ราคาดีตามครับไม่ใช่ทองเปอร์เซ็นต์สูงได้ราคาถูกที่ไหนเขาทำกันครับสวัสดีครับ